ตอนขี่รถออกไปนั้นบ่ได้ถ่ายดอก
เมื่อคืนนี้จักวิวเมื่อคืนนี้
รู้จักว่า
พันปลายอยู่บ่พันปลายแหละเนาะสองพันผู้ประจักบ่ได้เข้าเบิ่งสวัสดีค่ะ
แม่ก็สิมาแล้ว
สวัสดีค่ะอีแม่แม่เจ้าอย่าว่าเพื่อนชาวบ้านเด้อแม่
บ่ว่าเพิ่นนั่นมางานนี่แหละ
อ้าว
อาจะเห็นนี่สบอ
มองไปร้อยบ้านพันบ้านก็มาเห็นหมองเป็นหงาเนาะบ้านกุกไม้
มันหัก แม่ มันหัก มันหักแล้วมันก็แบบว่าเหงามันบ่ได้ลงค่ะเด้แซงว่ามันหักเลยก็มันก็ป่งออกมาน่ะ
โป่งมากก็ลอกช่อง
เออ
เห็นมันเป็นหงาที่ครับ
เออ
ต้นอื่นโป่งกับโป่ง
โอ้ยก็ต้นเดียวนี่แหละเบิดบ้านนามุงนะ
เออ
เป็นง่าคู่หมากเป็นหมากคู่ง่า
คือว่า
พูน
มาบ่เถิง
ง่าคุณแม่คุณ
นั่นแหละจะว่าไปร้อยบ้านพันบ้านบ่เห็นจะเกิดได้เห็นอยู่มันโป่งกับโป่งลอกช่องเนาะ
อิหยังก่อบ้านน้องแต่บ่เคยเห็นตุ๊กมาหุ่งสบอ
มันโค้งเขาง่วย
โป่งโป่งโป่ง
หมากกระซุบแล้วเขาได้กินจ้ะ
กระโปงกระโปงลอกช่อง
ไหมจ๊ะ
ไปฉันจะหลบไหมต้องไปเข้าไปฉันจะหลบหลบกล้องค่ะแต่ไม่สวยพอ
มันบ่ายพอแห้งเลยสิเอาสวยสำใด อ่า
จะหลบนะนี่
โอ้ยขี่รถเมื่ออะไรก็เมื่อเลยแหละ ไปชิมไปย่างเนาะใด
เออไปโลดไปโลดเครื่องที่ให้นี่แม่นรถนี่ เออ เออเอาไปอันนี้กับมอดมอดได้เนาะเออผู้เทียนเอาไปมอด
อดบ่ได้แล้วเล่าก็ได้
ไปใหม่บึบอยู่รถอีเวนต์ไหม เออมันลงเนาะ เออแม่นรถผ่านไล่ๆของคนได้ เออจะหน่อย เออทานเรียนคนเดียวเราคนว่า คนหาตัวนึงเนาะ หาไปนี่กับทาง เออผู้อยู่เพื่อนก็จัดแจงเด้อเออล่างตาม ที่คล้องกับมวยนั้นเนาะฮะพุทธแต่พอเป็นที่มันเปียกเนาะพอก็ตั้ง เออสิน้ำอบน้ำหอมใส่เนาะเออยำใหญ่ใส่สวยไปแล้วไปในทาง
เพื่อนศพลูกแม่ก็หายพี่น้อง
คนละคนเนาะ
หายย่อย
คนแพงก็ถือว่าบ่ได้มาอันนั้นแหละบัดนี้น้องจะคนที่พ่อที่เถิดกันแล้วเนาะไปจะดีถึงสุข เออสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ เออถือว่ามีญาติพี่น้องผู้ภาคส่วน เออได้มาส่งเสียเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เออรวมมาอยู่ในกาเก้าเจ็ดแปดปีเลยแหละพี่น้องเนาะกำลังเห็นกำลังสร้าง เออก็ถือว่าความที่บ่คิดคาดฝันก็ถือว่าเป็นนาทีสุดท้ายเออในวันที่สิบหกเนาะเวลาเออแปดโมงปลายนี่แหละเนาะก็ถือว่าได้
โอ้ยผัวเรา อืม
เออเกิดขึ้นพี่น้องเนาะ เจ้าเอา เออพาเอาพากันปัดกวาดบัดนี้เด้อ เออเอาศาสตร์ให้เราบอกก็บ่ให้เอาไปพื้นหนึ่งเด้อเออเอาไปเออตัวนี้เอาไปเด้อศาสตร์นี่เด้อ เออเอาไปเลยไปเลยเอาไปให้เบิด เออตัวนี้เอาไปให้เล่าศาสตร์นี่เอาไปศาสตร์ที่ว่าอยู่ในโลงศพเอาไปเลยให้เพิ่นเอาเอาไปเลยก็บ่ยังฮื้ออยู่ เออให้เอาไปเลยตัวเองว่าไปเลยเป็นยังฮื้อออก <laughs>
นี่เด้ผู้เป็นผัวนี่พี่น้องผู้เป็นผัวใส่ผ้าปิดปาก
เอาไปเลยไปเลยไปได้เป็นฮื้อจาก เออตัวเองพิษกันแนวนั้น เออเจ้าพิษเด้อเอาไปเลยไปได้ว่าวุบจากโลด
สองคืน
เออ
เออ
คนก็หลาย
บ่สาดหลายบ่สาดหลาย
เอาอันนะ ดาวยอดกระดันงาเออ
บางเลนกล้องพวกหนูเบิด
<laughs>
ใช้พี่น้อง
เด้นะยืนขึงกลาง
เด้พี่น้องเสียง เสียงกับเสียงเสือต่างๆ
คือบ่ให้เขาเจ้ากางให้แหน่มุ้งน่ะ
โอ้ต้องบอกกันจริง
มุ้งน่ะคือบ่กางแหน่วะ หึ
มันยุ่งกินบ่
น้อย แนวมันกางไปโลดแหละเนาะ
ลงเลยพี่น้อง
มันล่มบ่ ยามมันล่มบ่ มันล่มเขาเจ้าวะ
ล้มทางนอกนี่มันบังป้า
อืม มันหลายคนอยู่กลางก็อยู่อยู่ติ
โอ้ยเป็นยังที่ป่านนี่ ไขมันหลาย ว่าเราขึ้นไปแม่น่ะ
น่ะ
รวม ไปเปิดเรื่องเท่านี้กันแซงบริมาดเด้
เพลง มันน่ะเพลงยังเลย
เพลงยังวะบัวเก่าเขาคือดี
อ๋อ
แต่เป็นแบบแดนๆได้บ่เป็นสูงๆได้
เอื้อยเจ้าไปอยู่ เอื้อยเจ้าสิไปอยู่ เจ้าไปอยู่
ไป เดี๋ยวยังกี่โลด
ขี่รถแล้วนะรถ
ขี่นี่
อันแต่งเอาแหละแนวกินมึงหน้าดาว
มึงยายกูขับสายจะบอก โอดขี่ไปเด้อกูจะขี่เอาเหนือจังนะ มึงสิเดาเขามาวันมึงบ่ขี่ผู้เดียวมึงนั่น
เออ
มาแม่ รถไฟกระยานะ
ไปวีวีได้
อืม มา สบายดีพี่น้อง ขี่รถไม่อย่างเลย
ขี่รถจักร
อืม
อันยังบ่เนี่ย โอ้ย
ไอ้แคท
มันสิไปน้ำได้นี่
บะอันนี้ ว่ะ โอ้ยได้แล้วเฮ้ยพอดาว
ออกมานอกแล้วล่มวีวีเนาะ
ลมไอ้บัวถามว่านอีกแล้ว
เออเมื่อวานนี่มันต้นลีโลได้เมื่อวานนี่นะ
เป็นหัวเป็นหัว
เปิดเพลงแล้วได้นี่เนาะ
โดดนั่นเนี่ยข้อแค้นมาหลัง
เออคอแข็งไหน เขตพอบังคับพาไปเข้าครัว <laughs> ว่าเอื้อยคอยแล่นเป็นฝูงผู้ โหน
พอแห้งงัวมึงไปหาอยู่ไส ทั้งลูกอ่อนลูกแก่พักกันแหละ
เออ
ได้สี่จะได้ดีเดียว
ปีนี่ไดได้กินน้องเบิดบ่
เออ นอกไปกรุงเทพ
บ่ไปเถอะที่ใครอยู่เนาะ โห
มันตื่นไปเห็น
งัวแตกวุ่นๆพอ
เวลาลูกน้อยๆแหลน โอ้ยมาบ่จักเวลาเวลา ขี่รถออกก็รถก็ข้อแข็งๆก็ขับบ่ได้จังหวะนี่ไปชนหมู่เลยฮะ นอกก็ยังจับนี่ เออว่ามันทำแห้งมันโหลดเลยเนาะ ว่านนี่นะ
สมัยใหม่ตะกี้นะมีแต่ย่างเนาะคุมื้อนี่ขี่รถเบิดแหละ ตะกี้นั้นย่างได้ตะกี้น่ะ
ไปง่ายมาง่าย
อือ หนทางก็บ่เปื้อบ่เปื้อนแน่หน้าแล้ง น้อยปังก็ตายเด้อมื้อนี้นะ
ใช่
เออ ตายแลงวานนี่เขาก็เอาลงมื้อนี้ อะ พ่อบักหำก็บ่ได้เมือดอก มันยากหลายทางนะนี่แหละ
แต่บอกนาดีแบบพญาแต่บอกไปเบิ้ลมือ
เออ
ท่านบอกไปสองท่านบอกไป เนาะ
เออ คันไปแล้วผัดมาโลดบ่ได้บ้านเดียวกัน
ไปติดอยู่ของเฮียนได้หมดเลย
เออ ไปจอดอยู่พู้นแหละ เขาเจ้าก็ขับช้าเนาะ
บางคันไวตัวบางคันตกตัวไว้ไวเนาะ
เออ
อ๋อบ่มีคนหยาโอ้ย
อืม ไผก็ขี่รถ
ขี่รถใหญ่ขี่รถจักร
ขี่รถใหญ่กับรถจักร มันหนทางก็บ่เปอะบ่เปื้อนแหน่
งามเนาะ